สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามปรีชาเจริญทรัพย์นะครับบริการขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับเช่นเคยวันนี้เรามาขุดโคกหนองนาบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับอยู่ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับพื้นที่เก้าไร่นะครับแปลงตรงนี้เราขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่หนึ่งเดือนแล้วนะวันนี้เราจะพามาชมนะครับโมเดลแปลงตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับไอเดียการขุดปัญหานะครับรายละเอียดของแปลงตรงนี้เป็นเช่นไรเผื่อจะเป็นไอเดียแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตรสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับ ในส่วนของแปลงตรงนี้นะครับเราได้มาสำรวจออกแบบพื้นที่นะครับพื้นที่เดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่นาข้าวลุ่มต่ำนะครับพื้นที่ต่ำจากถนนอยู่ที่สองเมตรจะมีบ่อน้ำเก่านะครับลูกนึงนะครับแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ประมาณสักห้าเมตรอีกลูกนึงนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ติดกับคลองสาธารณะหรือว่าคลองระบายน้ำปัญหาหลักๆของพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือจะ รับน้ำฝนตอนฤดูน้ำหลากทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำนาข้าวได้ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดได้ในช่วงของฤดูน้ำนะครับ จึงเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่เราต้องขุด แล้วก็ออกแบบพื้นที่บ่อน้ำโดยเฉลี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขุดบ่อน้ำนะครับนำดินที่ขุดนะครับขึ้นมาถมที่ ยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นอยู่ที่สองเมตรนะครับ ก็คือเราขุดบ่อ นำดินนะครับขึ้นมาถมที่สูงเท่ากับถนนหรือว่าสองเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับปัญหาคือเราต้องขุดบ่อให้ใหญ่แล้วก็ลึก แล้วก็นำดินขึ้นมาถมนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับโซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนพื้นที่สาธารณะนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ หลวงนั่นเองนะครับโซนนี้จะเป็นแอ่งน้ำนะครับเป็นพื้นที่บ่อน้ำคลองนะครับเราเลยจึงออกแบบนะครับขุดบ่อนะครับนำดินขึ้นมาถมที่ยกระดับให้สูงขึ้นแล้วก็ควบคุมทางน้ำไหลให้ไปตาม คลองนะครับแล้วก็ มีท่อระบายน้ำจุดโซนตรงนั้นนะครับที่เราวางให้นะครับเป็นท่อใหญ่เพื่อจะระบายน้ำไปตามระบบน้ำนะครับครับผมได้พามาชมในส่วนของพื้นที่โซนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำโมเดลทรงฟรีฟอร์มนะครับพื้นที่สองไร่ เราขุดลึกลงไปอยู่ที่แปดเมตรนะครับขุดกันที่สามชั้นนะครับนำดินที่ขุด ขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่นะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่และก็ลึกนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องขุดบ่อใหญ่เลยนะเพื่อจะได้ดินขึ้นมาถมที่นะครับ ขุดดินทำคันล้อมที่ทำโคกพักอาศัยนี่โซนนี้จะเป็นโคกที่พักอาศัยนะครับพื้นที่สามไร่เลยนะโซนนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับโปรเจกต์ข้างหน้านะครับเจ้าของที่ต้องการที่จะมีพื้นที่บ้านพักอาศัยหรือว่าสามารถที่จะเปิดร้านค้า ทำเป็นตลาดได้นะครับโซนด้านหน้าแล้วก็สามารถต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นคาเฟ่ร้านอาหารได้หมดเลยนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ติดถนนก็สามารถที่จะต่อยอดเป็นคาเฟ่แหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารได้นะครับในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าเราจึงออกแบบพื้นที่ ขุดบ่อด้านหลังพื้นที่นะครับขึ้นมาถม นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ ด้านหลังพื้นที่นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีบ่อน้ำ โมเดลนะครับติดขอบเขตแดนพื้นที่นะครับตัวนี้จะบ่อไม่ลึกมากประมาณสักสามเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่บ่อน้ำนะครับที่ไม่ลึกมากสามารถที่จะทำศาลาริมน้ำได้นะครับสามารถที่จะ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมคาเฟ่ร้านอาหารได้หมดเลยโซนนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นาข้าวเล็กๆอยู่นะครับพื้นที่ประมาณสักหนึ่งงานกว่าๆเจ้าของที่ต้องการที่จะมีพื้นที่ทำเป็นแปลงนาข้าวออร์แกนิกนะครับแล้วก็ถัดออกจากนาข้าวก็จะเป็นพื้นที่โรงเรือนปศุสัตว์นะครับเป็นโคกประมาณสักหนึ่งงานอีกนะครับเราขุดดินถมขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่ยกระดับนะครับคันล้อมที่ก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรก็สามารถที่จะ ขับรถรอบพื้นที่ได้นะครับในส่วนของคันล้อมที่นะครับ นี่เลยก็ถือว่าเป็น ไอเดียโมเดลสวยๆเลยนะครับกับแปลงตรงนี้สามารถที่จะเก็บ เป็นแนวทางในการขุดออกแบบ บ้านสวนแปลงเกษตรของพี่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะ พาไปแนะนำให้รู้จักกับพี่เจ้าของแปลงที่ใช้บริการงานขุดของเรานะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาแนะนำให้รู้จักกับพี่เจ้าของแปลงนะครับที่ ดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็
แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อชื่อน้ำนะคะ ก็เป็นผู้ดูแลแปลงเนี่ยในในระหว่างที่ขุดยันเสร็จนะคะ
ครับ ครับ
ก็น่าจะต้องดูแลต่อไปเนาะแทนเจ้าของแปลงเนาะจริงๆก็เจ้าของแปลงก็
<laughs> ครับ
อยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นหลานเนาะค่ะค่ะ
อ๋อเป็นหลานใช่ไหมครับ อ๋อพี่เจ้าของแปลงชื่ออะไรนะครับพี่พี่
ชื่อชื่อแจ้วค่ะ
อ๋ออยู่ที่ประเทศ
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องอยู่ฮ่องกงเนาะ
ใช่
ก็เลยเราเรามาสำรวจเนี่ยเจอกันอยู่นะ
ค่ะ
แต่พอทำงานเนี่ยพี่เขากลับมาไม่ทัน
อ่าใช่ ช่วงนั้นคือ แกอยากทำมานานแล้วเนาะ แล้วก็ติดตามเพจของคุณปรีชาเจริญทรัพย์ไว้นานแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยพูดเปรยๆกับเราว่าอยากทำโคกหนองนา
ครับ
พอดีเป็นพัฒนากรเนาะ ก็อยู่กับกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็มีโครงการโคกหนองนาอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นก็คือพี่เออป้าเขาก็อยากเข้าร่วมโครงการ
อ๋อ
แต่ว่ามันติดด้วยกระบวนการที่ต้องไปอบรมด้วยเนาะอ่า
ครับ อบรม
แล้วก็ช่วงนั้นถ้าเกิดว่าไปอบรมก็ต้องมีผู้แทนไป แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปแทนได้ ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ทำงบตัวเองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือเอางบตัวเองมาทำดีกว่า
อ่าใช่ ทำงบตัวเองดีกว่าก็สบายใจกว่าเนี่ยค่ะ
ครับ เพราะว่าในเรื่องของการขุดของรัฐของหลวงของรัฐบาลเนี่ยก็จะมีแบบมาให้
อ่าใช่ มีแบบตามกำหนดของเขาเงี้ยค่ะ
อืม แต่การขุดเนี่ยเราไม่ได้ตามใจเราแน่นอน
อ่าใช่
ได้ตามปริมาณดิน
ก็มีบ่อหลายหลายแบบมาให้เราเลือกค่ะ
หลายแบบ
แต่ว่าจะเป็นแบบมาเลยเราก็ต้องเลือกเอาว่าว่ามันเหมาะสมกับสภาพพื้นดินแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ ก็เลยติดตาม
แล้วก็ ใช่ติดตามมานานแล้วพูดว่าอยากทำอยากทำค่ะก็เลยช่วงนั้นลางานกลับมาเนาะมันเป็นช่วงหน้าแล้งแต่จริงก็คืออยากทำในช่วงนั้นเลย
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
แต่มาปุ๊บก็อ้าวยังไม่ได้ติดต่อเลยอะไรเลยก็เลยลองโทรประสานก็ปุ๊บปั๊บก็ก็สะดวกทันใจเนาะก็
<laughs> พี่น้ำหรือเปล่าโทรหาผมครั้งแรกเนาะ
มาใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นคนโทรให้เนาะ
อืม ครับ <laughs>
แล้วก็ไม่พอโทรประสานไปไม่เท่าไรก็คุณปรีชาก็มาเลยมาสำรวจเลยก็ถือว่าไว
มาสำรวจให้เลย จังหวะ จังหวะพี่เขาได้กลับมาเมืองไทยด้วยตอนนั้นได้คุยกัน
ใช่ ค่ะ ใช่
เห็นว่าอยากกลับมามากเลยตอนนี้ใช่ไหมครับ
อยากกลับมามากคือแบบได้เราได้แต่ส่งรูปไปให้เขาดูนะคะว่าไอ้ช่วงการทำมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างเงี้ยค่ะพอเห็นแล้วบอกโอ้สวยเนาะ
<laughs> เออ ครับ อืม
<chuckles> อยากกลับมาแย่แล้วเนี่ย
<laughs>
<chuckles> แต่พอดีด้วย
ครับ
ภารกิจงานซึ่ง
อืม
มันยังไม่สามารถที่จะลางานได้ค่ะ
ครับ ก็พอดีแหละกลับมารอบหน้าน้ำจะได้เต็มบ่อ
อ่าใช่ค่ะเจอฝนตกไปก็
<laughs> ครับ
พอดีเลยเก็บน้ำได้เลยค่ะ
เก็บน้ำอยู่
ค่ะ
มาดูบ่อใหญ่อะเดี๋ยวผมทางนี้อะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นบ่อใหญ่ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
บ่อนี้ถือว่าเป็นบ่อที่ใหญ่แล้วก็ลึกมาก
ลึกมาก
เห็นว่าตอนขุดมีคนเข้ามาดู
มีคนมาติดตามเลยค่ะมาดูผลงานการขุดว่าอะไรยังไงเนาะเพราะว่าแถวเนี้ยคือส่วนมากถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรกรอะเนาะ
ครับ ครับ
เวลาขุดเขาก็จะขุดแบบเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาซึ่งเขาไม่ได้คำนึงถึงการเป็นตะพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออพอมาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็แบบอืมมันมีตะพักเนาะอะไรเนาะเห็นความแตกต่างเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับ <laughs> ครับ อืม นี่ครับ บ่อของเราเป็นบ่อที่ขนาดใหญ่และก็ลึกนะครับแล้วก็มีชั้นมีเบิร์ม
ค่ะ
เอ่อ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงฤดูน้ำหลาก
คือ ชุดฤดูน้ำหลากนี่ถ้าเกิดฝนมา
ครับ
เราจะรับน้ำมาจากทางกำแพงเพชรพานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายเนาะถ้าเกิดทางนั้นน้ำท่วมคือเราเตรียมได้เลยตรงนี้ก็คือเป็นทะเลเลยค่ะ
อ๋อ ท่วม เป็นทะเลเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แล้วว่าทำนาข้าวก็ไม่ได้ผลผลิต
ใช่ ค่ะเนี่ย
อืม
เราจะรับน้ำมาต่อจากทางนู้นเลยอันเนี้ยค่ะที่เห็นเป็นผืนผืนนาบิ่งนาเนี่ยคือท่วมหมดเลย
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็คืออย่างเงี้ยต้องรอระบายน้ำไปทางนี้ทีนึง อันนี้ก็เป็นนาทั้งนั้นค่ะ
อืม
มันเป็นพื้นที่ต่ำเนาะ ก็ยังไงก็ท่วมมา
ครับ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่
อืม
เราต้องขุดบ่อใหญ่และก็ลึก
เสริมดินเนาะ
เพื่อจะเสริมดินให้สูง สอง เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุนของพื้นที่ที่เราต้องขุดเยอะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่
แล้วก็ขุดยกระดับขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ถ้าพื้นที่น้ำไม่ท่วมมันก็ไม่ต้องถมสูงขนาดนี้
ใช่ เอ เรา
ครับ
ถมให้สูงเท่ากับระดับถนน
นี่แล้ว ถนน
ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดมันไม่หนักจริงๆอ่ะมัน
ครับ ครับ
มันรอดแต่คิดว่าอันนี้รอด
มันรอด
รอดแล้วค่ะ
พอเราถมสูงสอง
สูงมาก
เมตรเลยนะ
<chuckles> สูงมากเลย
อ่าก็ถือ ถือว่าทำทีเดียวให้มันจบนะฮะต้นทุนของพื้นที่คือน้ำท่วม
ค่ะ
เราก็ต้องขุดใหญ่แล้วก็ถมให้สูง
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีปลูกแฝก
อ่า ใช่ พอดีเราไป
ไปขอจากไหนมา
รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุโขทัยค่ะ พอดีก็เนาะ
อ๋อ
เรามีแปลงโคกหนองนาอยู่แล้วแล้วก็เลยทำเรื่องไปขอ
ครับ
ขอเข้ามาได้ค่ะ อันนี้ก็เลยได้รับมาประมาณ
อืม
สองหมื่น ต้น
อ๋อเป็นหญ้าแฝก
ค่ะ ยาแฝก ช่วงนี้
ปก ปกติมีแจกต้นไม้ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
มีค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่วง ตอนนี้ไปสอบถามมาก็จะมีเมล็ดปอเทืองกับ กับต้นแฝกค่ะ
อืม
เราต้องคอยติดตามเขาอีกทีว่าเขาจะแจกช่วงไหน
อืม ของฟรี <laughs> เป็นยังไงบ้างกับผลงานงานขุดของทีมงานของเรานะครับ
<chuckles> อืม ค่ะก็ถือว่า
พอพี่น้ำเป็นคนดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ <laughs> ครับ
ประประทับใจเนาะ เพราะ เออ วันมาวันแรกคือเขามากันเป็นชุดเลยเนาะ
ครับ
ชาวบ้านแตกตื่นกันมากเลย <chuckles>
แตกตื่นเลยใช่ไหมครับ
รถมาแบบยิ่งใหญ่อลังการ <chuckles> ค่ะ
<laughs>
แล้วก็พอมาลงทำจริงๆคือถือว่า ถือว่าไวเนาะ
ครับ
เออ การตีแบบแปลน เราไม่เคยเห็นว่าเขาตีกันแบบ แบบนี้เนาะ
ได้เห็น
ได้เห็น
<laughs>
ไวคือแบบใช้รถแมคโครอะไรเงี้ย
วาด
เออ วาดวาดอย่างเงี้ยถือว่าโอเค
ครับ
เป็น
อืม
เป็นทีมงานที่มีประสบการณ์นะคะ
ครับ
การขุดก็ถือว่ารวดเร็วทันใจ
อืม รวดเร็วใช่ไหมฮะ เพราะว่าคืออยู่ในช่วงของหน้าฝนเนี่ย
ใช่
พอฝนไม่ตกเนี่ย เราต้องรีบขุด ต้องรีบทำให้เสร็จ
ใช่
บางวันก็ตื่นแต่เช้า <laughs> บางวันก็เลิกเย็นหน่อย
ค่ะ อ่า ใช่
อ่า
เช้านี่เริ่มก็
<laughs> เริ่มแล้ว
บางทียังไม่ ยังไม่ถึงแปดโมงเลยค่ะ ลงงานก็แล้ว
<laughs> ครับ อืม นี่แหละครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงของหน้าฝนแล้วก็ต้องเร่ง เพราะว่าผมมีเรื่องหนึ่งคือกลัวน้ำมา ถ้าน้ำมาเนี่ยผมไม่กลัวมันจะทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องรีบๆทำให้จบนะ
อืมใช่
ก็ถือว่าโอเคเนาะ กับผลงานงานขุดของเรา
ค่ะ
พิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อืม หมู่สามค่ะ ตำบลสามพวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
อืม หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูแปลนนะครับ มาศึกษาข้อมูลก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ
ได้ค่ะ
ติดต่อพี่น้ำได้เนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับพี่น้ำ
ค่ะ เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามสี่ เก้าเจ็ดสี่เจ็ด ค่ะ
อ่า ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามพี่น้ำได้นะครับ
นะ
เผื่อมาดูเป็นแนวทางไอเดียในการขุดออกแบบพื้นที่การปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยในอนาคตนะครับ
ค่ะ
มาเป็นเพื่อนมาเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ในการทำบ้านสวนแปลงเกษตรเนาะ
ค่ะ
นะครับ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่เก้าไร่เก้าไร่เนาะ
เก้าไร่ ค่ะ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับแปลงตรงนี้ของพี่น้ำและก็ของ ของพี่นะฮะเรียกแต่ในเอ่อเห็นชื่อในไลน์แต่ยังไม่รู้จักชื่อชื่อ
จันทาก็ได้ง่ายอ่าค่ะจันทา
เออชื่อจันทาใช่ใช่ผมเรียกว่าพี่จันทา
ค่ะ
อืมอ่ะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้ำครับ
สวัสดีค่ะ